ก็อยู่ผมช่อง Mee Game Mike เหมือนเดิมนะครับ มาอยู่กับรหัสใหม่ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะไปเล่น โอ้โห ตอนนี้เปิดทุก map แล้วนะครับ ก็คือเล่นได้หมดแล้วนะครับ ตอนแรกยังไม่ได้นะ เข้ามาตอนแรกเลเวลยังไม่ถึงนะครับ เล่นตาเดียวปุ๊บขึ้นเลยนะครับ โอ้โห เลือกได้หมดเลยนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหน เอาเป็นว่า Erangel แล้วกันนะครับ โอเค 1-4นะครับ ไปฝึกกัน let's go
On Spawn Island while you wait to board the plane.
สวัสดีครับ น้องโบกมือให้ด้วยอ้าว เกมบั๊กเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวมาเลือกที่ลงกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลงที่ เมืองไม่เดือดมากแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งหัดนะครับ เอาเป็น เอาจอร์จแล้วกันเนาะ จอร์จบนนะครับ โอเค ลุยกันเลย เหมือนจะไม่เจอคนลงนะครับ เอ๊ะ เก็บของ ตามสเต็ปของเรานะครับ สายฟาร์ม ชึบ ชึบ ลงมาได้ SKS เลยนะครับ เดี๋ยวไปหาหมวกเกาะดีกว่า นี่ได้หมวก3ด้วย โอ้โห โอเค เจอละ นี่น่าจะบอทนะครับ เฮ้ย ไม่ เฮ้ยคนหรือเปล่าวะเนี่ย นิ่งจัด นิ่งจริง เฮ้ย โอ้โห บอท drop shot ใส่อะ เกินอะ โอเค ก็ถือว่าเป็นการฝึกแบบ การตื่นตัวของตัวเองไปในตัวนะครับ เฮ้ย เจออีกแล้ว เฮ้ย โอ้แอบงี้เลยบอท ตกใจหมดเลย เฮ้ย ขับจนเลย <laughs> อันนี้มาตัวเดียวนะครับ คนวิ่งลงมาตรง airdrop นะครับ เฮ้ย เพื่อนเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย หลบด้วย เฮ้ย โอเค ตาย โอ้ ปืนใหม่ด้วย เล่นสไนดีกว่าทั้งนั้น เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย โอ้โหหลบกระสุนได้ด้วย เออ น้อง โอเคซ้ำ โอ้โห เน็ตปิง ตายแบบ slow motion เฮ้ย เจออีกแล้ว โอเค ตัวนี้ตาย โอเค เห็นแล้วนะครับ หลังบ้าน เดี๋ยวเราไปชิดดีกว่า อยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย โอเค น้อง เฉย ปึ๊บ อ้าว โดนไฟ โอ้โห 23